ดูมาให้พวกแกเองว่าเขารักกันขนาดไหน อันนี้ไม่ติดปาก
อ่าตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นนั่งรถแทนนี่ไงเครื่องเล่นแรกนะคะ
เดี๋ยวจะไปกินพากันก่อนนะ
เครื่องเล่นแรกถึงแล้วค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อันนี้รถ่เครนลูกรถเครนสาวแม่ เอ
เราจะพาทุกคนไปดูเครื่องเล่นของเขากันว่าที่นี่มีเครื่องเล่นอะไรบ้างนะ
อ
ใช่แล้ว
คะ
ตื่นเต้นเอาจริงตื่นเต้น เพราะว่าไม่ได้เล่นเครื่องเล่นมาประมาณเป็นปีแล้วอ่ะโอ
ตั้งแต่โควิดเนาะเราก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวที่ไหนกันเลย
้ ใช
รอบ่นี้ก็เลยแบบจัดหนักจัดเต็ม เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าทำให้พี่ผิดหวังนะทุกคน
ไม่แล้วคือไม่รู้ว่าตอนเนี้ยด้วยความที่ไม่ได้เล่นนาน ไม่รู้ตอนนี้ยังเล่นแบบสภาพจิตใจเขาเรียกว่าอะไรนะหัวใจของเราอ่ะเออเวลามันมันจะเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บตับ
ยังเล่นได้อยู่หรือเปล่า หัวใจดวงเล็ก
มันจะยังเล่นได้อยู่หรือเปล่า
แต่ไม่เป็นไรเราถ้าเรามีคนดูแลมันก็โอเค
อ่า
อ่า
อ่าไปเรื่อยละเออเออ
หลิว หลิวตลอดอะพี่
สมัยเด็กๆที่เราเคยไปเล่นตีพากันเนี่ยเราชอบเครื่องเล่นประเภทไหน
เออ
โอ้โหหนูจะบอกว่านี่คือการเล่นเครื่องเล่นแบบพวกเนี้ยครั้งแรกของหนูเลยนะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าหนูอ่ะ
ครั้งแรกเลยเหรอ
ไม่เล่นตั้งแต่เด็ก
หนูอ่ะไม่ใช่เด็กหนึ่งคือหนูไม่ใช่เด็กในเมืองดีเวิลด์หนูไม่เคยเล่น
ดรีมเวิลด์อ่ะ อ่ะ อ่ะโอเค
อ่า
ไม่เคยไปคือเราไม่ใช่เด็กในเมืองเราเล่นมากสุดก็คือรถไฟเหาะตามงานแถวบ้านอ่ะทุกคน
อ่ะ อ่ะอ่ะงาน
อื
เคยเห็นปะ
วัดพี่เคยไปพวก
ม
อ่ารถไฟเหาะงานวัดสไลเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
งานวัดอ่ะพี่ชอบเออเอออ่ะ เออ
อ่า
ก็ไปที่นั่นแต่คือ
เออ บ้านบอลบ้านบอลอ่า
ใช่ถ้าเป็นแบบเครื่องเล่น
อ่าบ้านบอลเด้
เออบ้านบอล
ถูกต้อง
อ
เออบ้านบอลบ้านบอล
แต่ถ้าเป็นพวกเครื่องเล่นที่เป็นไวกิ้งหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือยังไม่เคยเล่นเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะรับแรงกระแทกได้ขนาดไหน
บ้านเดียวกัน เอ
อ่ะหลิวหลิวยังไงดีหลิว
อใช้คำว่ารับแรงกระแทก เอา
เออ
รีวิวดิ
จริงๆหนูอ่ะไม่เคยเล่นตอนเด็กด้วยความที่บ้านอยู่นครพนมเขาไม่ได้มีแบบดรีมเวิลด์อะไรเล่นเหมือนแน็กเลยจ้างานวัด
อ่ะ อ่ามองกลาง
รถไฟงานวัด
รถไฟ
มองกล
อ่ะ
เหาะงานวัดแต่ว่าพอโตมาประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็ได้มีโอกาสไปเล่นดรีมเวิลด์ก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกเลยว่าค่อนข้างที่จะชอบ
าง อืม ดีไหม
เอ
เออถึง
ชอบชอบอะไร
อ
ถึง
ที่สุด
คือดรีมเวิลด์อ่ะความรู้สึกหนูรถไฟเหาะมันเบามาก
เบาไปเหรอ
ใช่มันเบาไปมัน soft มาก แล้วก็เลยแต่ยังไม่เคยได้ไปลองเล่นที่สวนสยาม
แล้ว
เพราะสวนสยามน่าจะโหดกว่าใช่ไหม
อ่ะ เขาบอกว่าโหดกว่าแต่
เออแต่ว่าเห็นรูปรถไฟเหาะที่นี่แล้วแบบโอ้โห เอาละเก็บกดมาเป็นล้านเป็นปีเป็นแสงจากการประกวดก็ <laughs> ปล่อยหมดวันนี้
เดี๋ยวรอวันนี้แหละจะได้กรี๊ดออกมาพี่อนุญาตให้กรี๊ดได้แปดร้อยห้าสิบ
ปล่อยหมดวันนี้
เดซิเบลในส่วนของวันนี้นะคะ
ไม่แล้วคือก่อนหน้านี้หนูเพิ่งเป็นทอนซิลอักเสบเพราะว่าพูดเยอะ
ไม่ได้เลย อ่าเราต้องเก็บหน่อย
รอบนี้อีกแน่นอนไม่เป็นไร
ทุกคน มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะ ฉันบอกเลยว่าเราจะต้องตอบคำถามให้ถูก
อะไรอ่ะ
วันนี้เรามี challenge มา ถ้าคุณตอบคำถามถูก ไม่ต้องเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวชิ้นนี้
เอาล่ะ อ๋อ สามารถเลือก
เออ
เล่นหรือไม่เล่นใช่ไหม
ใช่สามารถเลือกได้แต่หนูต้องตอบคำถามให้ถูกอ่ะไปสุบใครตอบก่อนอ่า อ่ายาวปากกระเป๋ายิงฉุบ แน็กพี่มีคำถามให้แน็กในวันนี้ เด็กคนหนึ่งวิ่งไปทางขวา ยี่สิบ เมตร ใช้เวลา สี่ วินาที จากนั้นเขาหันกลับมาอีก สอง เมตร ในเวลา หนึ่ง นาที เด็กคนนี้มีความเร็วเฉลี่ยเท่าใด ตอบเลย ตอบเลย ห้า สี่ คำตอบที่ถูกต้องคือ ผิดครับ ผิดครับ ผิดครับ
ไม่เข้าใจคำถาม
สามจุดหก เมตรต่อวินาทีคือค่าเฉลี่ยของเด็กคนนี้
สามเท่าไหร่นะคะ
สามจุดหก เมตรต่อวินาที คือคำตอบที่ถูกต้อง
ลองแตกแน่เลยอ่ะ ลองแบบแตกรู้สึกขาอ่อนขาอ่อนขาอ่อน
ตื่นเต้นนะ ข้าจะเป็นผู้ชนะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะทุกคนว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วห้ามแคปวิดีโอหน้าจอมาแกงนะ
ไม่มีทางแคปอยู่แล้ว
อย่างน้อยก็ save save กันบ้าง save หัวใจของฉันบ้าง
อุ้ยสั่นสั่นสั่นอุ้ยดูดิขนาดอันนี้ยังหลุดได้เลยอ่ะมันเหวี่ยงแรงมาก
ไม่แล้วคือเมื่อกี้เนี้ยน้ำลายพวกหนู
อย่างนี้เลย
แทบจะออกมาข้างนอกแล้วแทบจะออกมาข้างนอกแล้วนะ
และตอนนี้นะคะหลังจากที่เล่นเครื่องเล่นสนุกสนานเหมือนแข่งเรือยาวไปแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นี่เลยค่ะ อุโมงค์พิศวงสีเขียวนะคะ แล้วก็สีเหลืองแบบนี้เลยที่ทุกคนเห็น ดิฉันบอกเลยว่าเรื่องมันจะไม่จบเท่านี้แน่นอน เพราะว่าดิฉันอยากจะแกล้งคนสวยของดิฉันทั้งสองคนเหลือเกิน
แล้ว
เรามีคำถามมาอีกแล้วสาว
อีกแล้ว
ตอนนี้ฉันติดกาแฟหรือแกฟ้าจังหวัดใดในประเทศไทยปลูกกาแฟมากที่สุดอ่า
เชียงใหม่
อ่ะพี่ใบละกันเอาภาคใต้
ไม่ใช่ภาคเหนืออ๋อ
ห้าสี่สาม
สุราษฎร์ธานี
ขอคำตอบเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งหมดเวลาหมดเวลาแป้ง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 
ไปไปไป
ไผหลีวขอหนึ่งจังหวัด
นครศรีธรรมราช
อ่าสแน็คพี่ขอหนึ่งจังหวัด
ชุมพรค่ะ
คำ ตอบที่ถูกต้องก็คือ ชุมพรชุมพรตอบถูกทำไงต่อดีคะทุกคน ตอบถูกก็คือสามารถเลือกคนที่จะขึ้นไปเล่นได้หนึ่งคน แล้วเราสามารถให้น้องเลือกสีได้ด้วยอ่าว่าอยากขึ้นสีอะไร
เดี๋ยวนี้อันนี้อันนี้มันน่ากลัวเนี่ยมันมีอุโมงค์ใหญ่ๆ
ลองไงลอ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 งมันมีอุโมงค์เหมือนกัน แล้วสแน็คเอาใครขึ้นไปเล่นด้วย
นี่ไงคะมันต้องเป็นคนไม่ใช่หรอ
เขาเลือกกันเองเขาเลือกคนกันเองเพราะว่าเขารู้สึกอุ่นใจไงแกเข้าใจป่าว่าเขาอุ่นใจเวลาเขามีกันและกัน สรุปก็คือจังหวัดที่ปลูกกาแฟมากที่สุดเนี่ยคือจังหวัดชุมพรเนาะก็คือน้องสแน็คตอบถูกเพราะฉะนั้นน้องสแน็คก็สามารถเลือกคนขึ้นไปได้หนึ่งคน
ได้ Yes, yes,
Sunglasses here.
โอเค
จะบอกว่าบันไดคือสูงมาก Okay, you okay? Yes. Okay, ready? อย่างนี้
ไม่เอานะคะต้องเกาะกันไหม
Yeah. Ready. Ready. Oh my god. Oh.
เอาไปลวก
Oh my god.
เฮ็ดหยังล่ะอารมณ์บ่ไปเพิ่นแล้วแหละจักแสนหนึ่ง
โอ้โห ทั้งวันของเรา
จบไปแล้วนะคะสำหรับสวนสนุกของเราวันนี้
เอาชีวิตรอดออกมาได้นี่คือ
เก่งแล้ว
แล้วนะเธอว่ามันมันประทับใจนะทางการดูแลของเขาไม่ว่าจะเป็นพวก
เขาดูแลดีมากใช่ใช่
ใดๆ ก็อยากจะแบบแนะนำให้ทุกคนถ้ามาก็อย่าลืมข้ามข้ามเกาะมาแล้วกันเนาะมาเที่ยว theme park ของเขาด้วยที่ Sun World นะคะเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห เอาจริงแอบเสียดายอีกนิดนึงเพราะรู้สึกยังไม่สะใจ
เขาบอกว่าที่เนี่ยเหมาะกับการมาตอนในช่วงเดือน สิบเอ็ด เนาะก็มาช่วงนั้นน่ะน่าจะดี
ตอนนี้เดี๋ยวเราก็กำลังกลับโรงแรมกันเนาะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นอ่ะมันจะมีทีเด็ดของที่นี่อีกที่ฟูบุงนะคะคือ night market นั่นเอง
ใช่แหละไม่ไปไม่ได้อีกวันนี้
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่ night market ของเขาจะมีอะไรเด็ดๆบ้างค่ะ
ใช่ เอ้ย เอาจริง ๆ แบบมีมีพวกเราไปก็เด็ดแล้วนะ
ว่าไม่ได้เห็นไหมล่ะ
คือทุกที่ที่ไหนมีเราก็คือเด็ดทุกที่ถูกไหม
แหม
เด็ดเด็ดได้หลุดไหมไม่หลุดด้วย
ไม่หลุดด้วยเออ
คนละแสน
อะไรวะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ night market ของที่นี่
ใช่แล้วเป็นสถานที่สุดท้ายที่เราทุกคนจะมาตะลอนทัวร์กิน เที่ยวแล้วก็ดื่ม
มาก
ใช่เหมาะกับเรา อยากถามหน่อยน้องๆ ไปเดิน night market กันบ่อยไหมคะ
บ่อย
บ่อยไหม
ค่อนข้างจะบ่อยมาก
และเตรียมตังค์กันมาหรือยัง
เรียบร้อย
เตรียมตังค์กันมาแล้ว ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นสถานที่ night market ที่เขาบอกว่าเป็น native เลยของเกาะฟูก๊วกที่ถ้าเกิดจะมาเดินต้องมาเดินที่นี่
ต้องมาที่นี่นะคะ เอาจริงๆ เวลาที่เราไปเที่ยวแต่ละที่อ่ะ
มันต้องเดินแบบนี้แหละเออแบบ street
เขาเรียกว่าเหมือนได้มาจริงๆ
ว่า
ก็
จะมาดูกันนะคะว่าใครเนี่ยจะใช้เงินได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดพร้อมไหมไปเดินตลาดกันเถอะ ไปกันเลยค่ะ จริงๆ อันนี้ก็คือที่เนี่ยเขาก็จะดังเรื่องแบบพวกถั่วอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นพวกพริกไทยนะที่เราเห็นกัน และอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นซีฟู้ด เพราะว่าที่เนี่ยเขาเป็นเกาะ เพราะฉะนั้นซีฟู้ดอะมันจะสด อร่อย เป็นไง Ngon Very ngon อ่า you know right Vietnamese word อ่ะ ngon ngon ไหมอร่อย Ngon แปลว่าอร่อย อ่า
อร่อยมาก
ใช่ Ngon lắm แปลว่าอร่อยมาก อันนี้เป็นลูกครึ่งเวียดนามนะ
ฝากเลยฝากเลยแขกมากพี่ โทรเอาบ่ โทรเอาบ่
คร่าวๆของแต่ละคนคิดว่าใช้เงินกันไปคนละเท่าไหร่
หนูน่าจะใช้ไปประมาณเจ็ดแสนกว่า
เด้อเด้อสิโทรก่อน